What that ซอมบี้นะคะซอมบี้ก็ยังอยู่นะคะทุกคนโอ้โหน้ำลายยืดเชียวน้ำลายไหลไหลย้อยเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกเอาหันหน้ามาทางนี้สิก็วันนี้นะเราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะเอ่อที่ไม่ได้เข้าหน้าแนะนำ map ให้ทุกคนดูเพราะว่ามันเป็น map obby ที่เปลี่ยนตลอดเวลานะคะแต่ในครั้งนี้มันชื่อว่า Subway Obby หรือว่าการหนีจากสถานีรถไฟนั่นเองทำไมต้องหนีจากสถานีรถไฟ What that ถ้าอยากรู้ไปดูกันนะคะมันก็จะมีฉากเริ่มต้นมา มันบอกว่าถนนนี้ถูกปิดไว้ และเธอเนี่ยต้องเข้าไปที่สถานีรถไฟ และประตูก็ได้ถูกล็อกไว้ด้วย เธอต้องมีคีย์การ์ดเปิดนะคะ เธอต้องไปเอาคีย์การ์ดโดยการเปิดประตูเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็กระโดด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  แล้วเธอก็จะเจอกับคีย์การ์ด เพื่อที่ว่าเรานะจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ เราต้องไปเอาคีย์การ์ดนั่นเอง แต่ประเด็นคือเราต้องลงไปที่สถานีรถไฟนะ นี่จะเห็นว่าถนนเส้นนี้มันได้ถูกปิดตายไว้เลยนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากเอ่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยน้ำท่วมนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่ประตูนี้กันนะคะวืบเข้าไปแล้ว และตอนนี้พี่นิวก็มาโผล่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่มากทีเดียว เอาไอ้ตัวแตกกระจายเลย เราต้องทำการกระโดดข้ามเออสิ่งนี้นะคะ มันคือเอ่อพรมนะทุกคน พรมที่เราใช้เหยียบเท้าอ่ะ โอเค เราต้องกระโดดไปแบบนี้เฮ้ย นี่ไงเราเจอคีย์การ์ดแล้วนะคะ What that หยิบได้ปะหยิบได้นะคะแล้วตอนนี้เราก็มีคีย์การ์ดอยู่ในมือแล้ว แต่ตอนกระโดดกลับเนี่ยก็ให้ทุกคนระวังด้วยล่ะ อย่าโดนเด็ดขาดเลยฮึบโอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็ได้คีย์การ์ดมาแล้ว หลังจากที่เราได้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะ อย่างที่มันบอกคือเราต้องลงไปที่สถานีรถไฟตรงนี้ไง นี่ค่ะเพื่อทำการเปิดประตูนั่นเองนะคะ What that คืออะไรอ่ะ โอเค เปิดได้แล้วนะคะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มีซอมบี้ มันมีซอมบี้ในสถานีรถไฟเหรอ และนี่คือตำรวจนะคะเขากำลังยิงซอมบี้อยู่เลย What that ทำไมมีซอมบี้อ่ะเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ขอความช่วยเหลือนะคะว่า เอ่อ ช่วยฉันออกไปทีอะไรแบบนี้นะ ตำรวจก็เลยบอกว่าให้คุณรอแป๊บหนึ่ง เรากำลังเข้าไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับสถานีรถไฟ อ่ะ save ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีด้วยนะคะ เขากำลังยืนผายมือไปที่ตรงนี้ อุ้ยอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเธอต้องเข้าไปในสถานีรถไฟ โดยการกระโดดเอ่อข้ามร่างกายนี้ไปนะคะแล้วเธอก็จะไปพบกับทางออก โดยการกระโดดข้ามร่างกายนี้ไป นี่คืออะไร นี่คือชิ้นส่วนของซอมบี้เหรอหรือคน ดูดิฮะ โอ้โห เป็นหน้าคนเป็นแขนคนเลย น่ากลัวมาก โอเค เฮ้ย โดนตอนไหน โดนตอนไหน ทำไมโดนก็ไม่รู้นะคะ โอเคครับ ต้องมาเริ่มใหม่นะครับ <laughs> ฮึบโอเค เราต้องไปแบบมีสตินะทุกคนฮึบแขนแขนแขนหัวหัว <laughs> โอเคเรียบร้อยนะคะอ้าวไปไงอ๋อนี่ไงกระโดดไปบนนี้นะคะปึ๊บนี่คือช่องแอร์นะทุกคนเย่เข้ามาแล้วแล้วตอนนี้พี่นิวก็เข้ามาอยู่ในเอ่อช่องแอร์นะคะมันบอกว่าอันตรายห้ามโดนนะคะมันคือไฟฟ้าที่รั่วออกมานั่นเองไม่ใช่น้ำนะทุกคนมันอ้านี่จะตายทุกด่านเลยนี่ไงเนี่ยจะบอกว่าเห็นแบบนี้ไม่ใช่ด่าน obby ที่ดูง่ายเลยนะคะโอเคเย่ ผ่านมาได้แล้วไปกันต่อเลยนะคะโอ้โหเอาอีกแล้วนะทุกคนช่องแอร์เขาวงกตซึ่งตอนนี้พี่นิวก็เดินไปแบบมั่วๆแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเจอทางออกหรือไม่เอ้าเจอทางตันนะคะแสดงว่าเราต้องไปอีกทางหนึ่งทำไมเราโชคดีขนาดนี้มันมีให้เราเลือกแค่สองทางแต่เราเดินมาช่องที่แบบว่าเป็นทางตันโอ้โหทุกคนงงมากเลยเนี่ยนะไปด้านนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยเจอแล้วเย้เจอทางออกแล้วนะคะไหลไปเลยเย้แล้วก็ save ก่อนนะทุกคนเรามาเจอเอ่อนายสุดหล่อคนนี้อีกแล้วนะคะเออเขาบอกว่าให้เราบอดแดดคืออะไรนี่คือพัดลมที่แข็งแรงมากวิธีคือเธอต้องกระโดดเอ่อเข้าช่องลมนี้ไปได้แล้วดูสิคะคือแบบว่าพัดลมมันดูดแล้วเข้าไปเฮ้ยยังไงยังไงอู้ <laughs> ก็ตายอยู่ดีมันไม่ได้แบบว่าให้เรากระโดดเข้าไปในพัดลมนะเราต้องเข้าไปในช่องนี้อ๋อนี่ไงทริคคือแบบว่าเราต้องกระโดดไว้ตลอดเวลาเย่โอเคมันคืออะไรซอมบี้ปีนเพดานนะคะโอ้โหแล้วมันก็อ้วกลงมาด้วยอย่าบอกว่านี่คืออ้วกซอมบี้โอ้ my god โอเคไปกันดีกว่านะอ้าวโดนอะไรเราตกใจเขาบอกว่าให้ทำการกระโดดข้ามน้ำสีเขียวนี้ไปและก็เข้าไปในหลุมนี้อ๋อโอเคไปเลยพวกนะโอเคเราห้ามโดนน้ำสีเขียวนะคะเย่นี่ค่ะทุกคนซอมบี้มันอ้วกลงมาอุ้ยเหม็นมากเลยอ้วกซอมบี้โหซอมบี้เพียบเลยนะคะเนี่ยโอเคเข้าไปในนี้กันไปแล้วเย่โอเคไปแล้วนะคะหลังจากที่เออเราเข้ามาไหนๆก็ไม่รู้เนี่ยนี่เรามาอยู่ไหนๆเนี่ยทุกคนนี่มันคืออะไรเนี่ยลาวาเหรอเฮ้ยอยู่ดีก็มาทะลุที่มันมีลาวานะคะก็ห้ามโดนลาวาเด็ดขาดกระโดดไปต่อเย่แบบนี้โอเค ว้าเหมือนกับว่าเรามาอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชั้นใต้ดินนะคะเราห้ามโดนละอองสีเขียวเด็ดขาดนะคะเห็นว่ามันจะมีละอองสีเขียวพ่นลงมาโอเคอุ๊ยอะไรอ่ะมีโครงกระดูกด้วยเฮ้ยนี่มันคืออะไรโครงกระดูกไดโนเสาร์เหรอไปกันต่อเลยนะพวกเย่เรียบร้อยนี่คืออะไรโอเค save ก่อนนะคะปึ๊บแบบนี้แล้วเราก็นี่เลยกระโดดข้ามท่อนเหล็กนี้ไปซึ่งเป็นท่อนเหล็กที่เป็นสนิมนะคะห้ามโดนเด็ดขาดเย่ปึ๊บแบบนี้โอเคค่ะเออห้ามโดนละอองสีเขียวนะคะเย่แล้วก็ save เลย easy easy นะคะแล้วก็ไปกันต่อแบบนี้เย่ ไปโลดไปอย่างว่องไวเลยนะทุกคนนี่ไง easy มากโอเคตอนนี้เราก็มา save นะคะแล้วเราก็โผล่มาจากชั้นใต้ดินแล้วเขาบอกว่าให้ทำการกระโดดนะคะขึ้นไปแล้วก็เออมันจะมีท่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยให้เราเข้าไปในนี้ฮะนายสุดหล่อฉันไปก่อนนะว้ายเดี๋ยวโอ้โหจะบอกว่าที่เหยียบนะคะดูผอมบางมากเลยนะทุกคนอ่ะตอนนี้นะคิดว่าได้แน่นอนเย่ ผ่านมาได้นะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะอันนี้ไปอย่างว่องไวคิดว่าตรงนี้มันน่าจะง่ายอยู่นะคะ ยังไงอึ๊บโอเคกระโดดข้ามหินนี้ไปเลยเย้โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลยนะอย่างว่องไวโอ้ยเกือบร่วง <laughs> โอเคเข้าไปในหลุมนี้นะคะเย้ เรียบร้อยเราก็ลงหลุมเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาโผล่ไหนเนี่ยเฮ้ย what that zombie นะคะซอมบี้ก็ยังอยู่นะคะทุกคนโอ้โหน้ำลายยืดเชียวน้ำลายไหลไหลย้อยเลยทีเดียวนะคะทำไมซอมบี้ในแบบนี้มันชอบเล่นน้ำลายก็ไม่รู้นะแล้วก็มีตำรวจคอยดักยิงอยู่นะทุกคนโอเคทุกคนเข้าประตูนี้ไปนะคะอ่ามาเจอนายสุดหล่ออีกแล้วหุ้ย อะไรอะ what that นี่มันอะไรเนี่ยรถไฟซอมบี้เหรอโอ้ my god มันบอกว่าให้เราเข้าไปในปากซอมบี้นะคะเอาจริงดิมันไปทางไหนได้อีกปะเนี่ย เออทุกคนใช่เหรอเราต้องเดินเข้าไปในปากซอมบี้จริงๆเหรอไม่เอาได้ไหมอะโอเคไปก็ไปนะคะต้องเข้าไปในปากมันจริงๆนะทุกคนว้าลาก่อยอ๋อยังไม่ตายนะทุกคนยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้เราก็เข้ามาในปากซอมบี้แล้วนะคะทำไมลิ้นมันเป็นเกล็ดงูแบบนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ลิ้นไก่มันก็เป็นสีเขียวนะคะโอ้โหฟันมันน่ากลัวมากอะไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนเนี่ย ไหลลงไปแล้วโอ้โห โอ้โอ้โหโอ้ยโอ้โหมาไหนเนี่ยมาได้ไงบดแดดมานี่เฉยดูดิเพื่อนเรากลิ้งลงมา <laughs> มาได้ไงก็ไม่รู้นะงงมากอะ save ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายนะคะ อ่ะไปกันต่อเลยทุกคน อันนี้เราต้องกระโดดขึ้นไปนะคะอันนี้มันคือส่วนไหนของร่างกายมันก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคนอึ๊บโอ้โหเป็นขั้นบันไดทีเดียวเฮ้ยโอเคเราก็เอ่อขึ้นมาจนพ้นด้านบนแล้วนะคะวิ่งไวโอ้โห speedrun speedrun นะทุกคน speedrun แต่ก็ผ่านมาได้ผ่านมาได้ไงผ่านมาได้ยังไงได้เยอะยังไม่หมดนะทุกคนยังไม่หมดมันยังมีอีกนะคะเนี่ยโอ้โห speedrun เลยนะทุกคนเอาไปอย่าตกอย่าตกอย่าตกเฮ้ยใกล้ถึงแล้วเย้ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าตัวเองจะเล่น speedrun ผ่านเพราะปกติเนี่ยด่าน speedrun พี่นิวแบบว่าเกลียดมากเลยนะคะโอเคตอนนี้เราก็ไต่ขึ้นไปด้านบนนะทุกคนโอ้โหเนี่ยมันคือช่วงเอ่อกระดูกสันหลังมะเนี่ยมันสูงมากเลยนะคะเนี่ยกระดูกสันหลังโอเคตอนนี้เราก็กำลังไต่ขึ้นไปกันนะคะเย่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวสูงมากสูงมากถึงแล้วนะคะเย้ เอากระโดดขึ้นบนนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ save ก่อนนะคะอันนี้ก็ easy easy นะทุกคนห้ามโดนแบบว่าเออเลเซอร์นะคะอารมณ์แบบคล้ายๆเลเซอร์อะห้ามโดนเด็ดขาดนะคะไปโลดไปโลดเราต้องรอจังหวะดีๆนะทุกคนเย่เย่รอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นไปเลยนะคะเฮ้ยอุ้ยโอเครอดปลอดภัย save เลยและตรงนี้คือส่วนที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วนะคะนั่นคือส่วนอุจจาระนั่นเองอ่าไปโลดมันจะลื่นหน่อยนะเพราะว่ามันมีขี้ <laughs> โดนขี้เต็มๆมามาใหม่นะทุกคนตรงนี้เราต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะฮึบโอเคเฮ้ยรอดเอ้าไม่รอดอีกแล้วนะคะทุกคนมาอีกรอบนึงรอบนี้เราต้องรอดต้องรอดต้องรอด เย้ อีกนิดเดียวเฮ้ยอีกนิดเดียวเย้ รอดแล้วนะคะโอ้โหกว่าจะรอดมาดูอันต่อมาเลยเขาบอกว่าให้เราทำการขึ้นบันไดไปนะคะเออแล้วก็ห้ามแตะน้ำลายซอมบี้เด็ดขาดโอเคมันจะมีน้ำลายซอมบี้สีเขียวอยู่นะคะกระโดดไปกระโดดไปเย้พ้นน้ำลายซอมบี้มาแล้วนะคะไปกันต่อรถข้างบนจะมีอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะบันไดก็สูงเหลือเกินโอ้โหขึ้นมาแล้วอุ้ย อุ้ยเจอซอมบี้ทุกคนนี่ค่ะห้ามโดนน้ำลายซอมบี้เด็ดขาดเข้าไปประตูนี้เลยเย้แล้วก็ save เลยนะคะเรียบร้อยอ๋อเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยทำการเอ่อหลบหลีกสิ่งของนะคะแล้วก็ทำการเข้าไปในเอ่อรถไฟนี่ค่ะเราต้องหลบหลีกสิ่งของนะคะห้ามโดนนะทุกคนแล้วก็นี่เลยเข้าไปในรถไฟนะคะเย้ เข้ามาแล้วเราหนีพ้นแล้วใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยเอายังนะ <laughs> ยังหนีไม่พ้นนะทุกคนอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหสายไฟรั่วตอนนี้เรายังหนีไม่พ้นนะคะโอเค save ก่อนมันมีเด็กมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะคะมาเล่นโยโย่เหรอเราห้ามโดนนะทุกคนโอเค เด็กบ้าเด็กบอที่ไหนเนี่ยอะแล้วก็เข้าไปเลยนะคะและตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยอ๋อยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนะคะเขาบอกว่าเธอต้องทำการออกไปจากที่นี่โดยการขึ้นบันไดไปนะคะแล้วเธอก็จะออกไปจากสถานีรถไฟได้เย้ ในที่สุดมันก็ใกล้จบแล้วนะคะลาก่อนนะสุดหล่อฉันไปก่อนแหละบ๊ายบายโอเค อันนี้เราห้ามโดนเส้นสีฟ้านะคะไปอย่างว่องไวแล้วก็นี่เลยขึ้นบันไดไปเลยนะคะเราจะออกไปจากสถานีรถไฟได้แล้วทุกคนงงมากอ๋อนี่ไงต้องมาด้านนี้ป่ะ บดแดดอ่านี่เลยเย้ <laughs> ในที่สุดเราก็มาเจอเส้นชัยแล้วนะคะแล้วเราก็ยังมาเจอสุดหล่ออยู่แหมเขาบอกว่าคุณทำสำเร็จแล้ว step ต่อไปคือของรางวัลนั่นเองขอให้คุณสนุกกับของรางวัลแย่ในที่สุดเราก็สามารถหนีออกจากสถานีรถไฟที่มีซอมบี้เต็มไปหมดได้แล้วนะคะและนี่คือของรางวัลของเรานะคะก็จะมีแบบว่าเป็นเอ่อบันไดเหาะได้แบบนี้นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดนะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะถ้าเกิดอยากให้มาเล่นแบบ obby อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บจะบอกว่าบ้าบอมากเลยนะนี่เราว้ามาอยู่ที่เอ่อคลินิกหมอฟันได้ไงเนี่ยเฮ้ยจะบอกว่าแบบนี้เคยเล่นนะคะนี่เราว้ามาได้ไงเนี่ยทุกคนโอ้โถจะกลับไป map ซอมบี้ก็ไม่ได้ของรางวัลก็ยังไม่ทันได้เล่นเลยเนี่ยฮะ What that